สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Sharing Closet Channel อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ มีกางเกงนะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันอีกแล้วครับผม ก็อันนี้นะครับก็คือกางเกง Levi's นะครับ White Tab นะครับ 705 0319 Student นะครับ ครับผมก็กางเกงรุ่นนี้นะก็ ไม่ค่อยจะมีบอกตรงๆเลยว่าก็คือไม่ค่อยจะมีข้อมูลรายละเอียดเชิงลึกอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็ลองหาข้อมูล ในอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยได้พบเจอรุ่นนี้เลย ครับผมก็อาจจะไม่ใช่กางเกงรุ่นยอดนิยมเหมือนพวก 501 505 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลย กางเกงอาจจะผลิตมาน้อยด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเห็นผ่านตาสภาพสมบูรณ์เท่าไหร่เลย ครับผมก็ อาจจะไม่ได้วินเทจไม่ได้ลึกมากนะครับ แต่ผมว่ามันก็ น่าสนใจนะครับ เพราะว่า เป็นกางเกงที่อยู่ในสภาพเดิมๆยังไม่ผ่านการใส่ยังไม่ผ่านการใช้งานการตัดอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ครับผม ก็ Levi's Student นะครับผมเราก็จะเจอในช่วง ประมาณปลายปี 80 ถึง ประมาณต้น 90 นะครับ โดยส่วนมากก็อย่างที่เขาบอกตรงตัวเขานั่นแหละ Student ก็ผลิตมา สำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ โดยเอวที่เจอเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเล็กนะครับ ก็คือจะเป็นไซส์ประมาณที่เคยเห็นนะก็คือประมาณ 24 จนมาถึง 30เนี่ยแหละครับ น่าจะใหญ่สุดละ ก็สำหรับนักเรียนนักศึกษาใส่นะครับ เอวมันก็เลยจะไม่ได้ใหญ่มากนะ ครับผม เดี๋ยวเรามารีวิว ดูพร้อมๆกันนะครับผม ครับ โดยกางเกง Levi's Student 7050319 ตัวนี้นะครับ ก็ เป็นกางเกง white tab นะครับผม white tab นะครับ ป้ายแท็บตรงนี้จะเป็นสีขาว ซึ่งปกติที่เคยเห็นผ่านตามาก็จะเป็นพวกกางเกงผ้าของ Levi's นะครับ แล้วก็กางเกงพวกลูกฟูกเนาะที่จะใช้พวก white tab กางเกงยีนนี่ก็คือจะนานๆจะเห็นสักทีหนึ่งนะครับ ก็เห็นว่ามันสวยดีนะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเหมือนเดิมนะ จาก ป้ายหลังเอวนะครับผม ป้ายนะครับ ป้ายหลังเอวตัวนี้จะเป็นป้ายกระดาษประเก็น นะครับ พิมพ์ด้วยหมึกสีน้ำเงินปกติที่เราเห็นพวก 501 505 ที่เราเคยรีวิวไปนะครับ ก็จะเป็น พิมพ์ด้วยหมึกสีแดงแล้วก็หมึกสีน้ำตาลเข้ม ออกดำอะไรประมาณนี้นะ มาตัวนี้ก็แปลกดีแปลกดีเหมือนกันเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ แบบนี้ ตามนี้นะครับก็ Levi Strauss & Co นะครับ San Francisco Original Rivet Quality Clothing นะครับ Trademark ของเขานะครับ ก็ม้า 2 ตัวดึงกางเกงนะ มี Patent in US นะครับมี อันนี้นะครับ 20 1873แล้วก็มาด้านล่างนี้ก็เขียนว่า Care Instruction Inside อ๋อก็มีป้าย Care อยู่ด้านในกางเกงตัวนี้ นะ แล้วก็เป็นบอกว่าเป็น 100% cotton นะครับ ผ้าฝ้าย 100% ตรงนี้ก็ Made in USA Wool Product Labeling 423 นะครับ แล้วก็จะบอกชื่อรุ่น 7050319 Student นะมีคำว่า Student นะครับ มีคำว่า Size อยู่ด้านบน แล้วก็เขียนว่าพิมพ์ว่า Student W ก็คือ เอว 30 ยาว 36 นะครับสำหรับ Student นี่ W 30 นี่ก็คือว่าน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ที่เคยเห็น นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมี ป้าย flasher อย่างนี้นะครับ มีป้ายกระดาษอยู่ 2 อันเดิมๆนะครับ เย็บไว้ด้วยด้ายสีขาว นี่ก็จะบอกรุ่นนะครับที่เราบอกไปเอวนี่ inseam 36 เนาะ แล้วก็มีเลขบาร์โค้ดอย่างนี้นะครับ ด้านในก็มีตัวเลขอันนี้ไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะครับ มาถึงป้ายอันนี้ป้าย flasher กระดาษ ก็จะมีป้าย Red Batwing สีแดง ตัวหนังสือข้างในสีขาวนะครับ ระบุรุ่น Student Fit อย่างนี้ นี่นะครับ Snug Seat Snug Seat เนี่ยก็คือ เป็นกางเกงที่ใส่แล้วนั่งสบายลุกนั่งสบายอะไรประมาณนี้นะครับ Straight Leg ก็ ตรงตัวเลยก็ขากระบอกตรงเนาะ 100% cotton อย่างที่ป้ายประเกนบอกไว้ก็ผ้าฝ้าย 100% Rinse Denim Rinse ในส่วนของคำว่า Rinse Denim อันนี้ก็คือ กางเกงตัวนี้ได้ผ่านการแช่หรือว่าการซักล้างมา แล้วน่าจะประมาณ ครั้งหนึ่งนั่นแหละจากทาง โรงงานรีวายนะครับผม ก็ ใส่ตรงไซส์เลยนะครับ น่าจะไม่หดอีกแล้วล่ะ หรือว่าหดก็อาจจะหดอีกแค่เล็กน้อย 2-3% ประมาณนั้นนะครับ รหัส 0319 เนาะผมก็ ไม่ค่อยได้เห็นไอ้รหัสผ้าตัวนี้นะครับ 0319 ก็เอาเป็นว่ามันเป็นผ้าลินส์เดนิมแล้วกันเนาะที่เราเห็นจากของจริงตัวนี้เนาะ โอเคครับผมมาถึง ป้าย white tab ตัวนี้ครับ white tab ปักด้วยด้ายสีดำคำว่า Levi's หน้าหลังนะครับแบบนี้ นี่นะครับ white tab โอเคครับผม เดี๋ยวเรามา ดูในรายละเอียดอื่นๆกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ให้ดูหลังแท็กที่จริงข้างในแท็กข้างหลังนี้มันก็ยังมีอะไรอีกนะแต่ว่าผมไม่กล้าแกะแท็กมันออกก็คือดูเท่าที่เห็นแล้วกันเนาะมันก็เป็นเหมือนแบบป้ายประกาศของ ประมาณแบบว่าสรรพคุณของกางเกงเขานะครับอะไรประมาณนี้ โอเค โดย ทรงรูปแบบกางเกงเนี่ยมันจะไปเหมือนกับ 505 Orange Tab ป้ายส้มนะครับ เพราะว่าเนี่ยไอ้มุมกระเป๋าเนี่ยจะเป็น bar tag เล็กๆแบบนี้นะครับเหมือนกับ505ป้ายส้มเลย เดี๋ยวเอาป้ายส้ม505ให้ดู เนี่ยครับ จะเป็นเล็กๆอย่างนี้นะอันนี้505นะป้ายส้ม จะคล้ายๆกัน นะครับ จะเป็น bar tag เล็กๆเหมือนกันซึ่งอันนี้505ซึ่งผมก็สันนิษฐานเอานะว่าคำว่า705เนี่ย มันก็คือ เปลี่ยนจาก505เป็น705มาใช้ในรุ่น Student นะครับก็คือที่จริงมันก็คงจะเป็น pattern เดียวกับ505ป้ายส้มนะ แล้วพอมาอยู่ใน Student ก็เลยมาใช้เป็น705โอเคครับ นี่นะ โอเคครับผมก็ หลังกระเป๋าก็เย็บเป็น แท็กแบบนี้นะครับเล็กๆตามสไตล์505คล้ายๆกัน ด้านหลังกระเป๋าด้านในนะครับเป็นเย็บเป็นลูกโซ่2เส้นนะครับ แบบนี้อันนี้เป็นด้าย2สีนะอันนี้สีขาวเส้นหนึ่งแล้วก็น้ำเงินเข้มเส้นหนึ่ง ด้านในก็อันนี้เป็นพวก ใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จที่ผม ซื้อมาจาก eBay นะครับ โอเคครับผม ปีกนกก็ อย่างนี้นะครับเย็บด้วยด้าย สีน้ำตาลทองนะครับ โอเค ด้านหลังด้านนอกด้านหลังข้างหลังก็น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้ากัน โอเคครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับกางเกงตัวนี้ก็จะเป็น รีเวททองแดงนะครับ เหมือนกับพวกกางเกงในยุคเดียวกันนะครับยุค 80 90นะครับ มีคอย pocket 1ใบ ด้านในก็เย็บลูกโซ่2สีเหมือนกับกระเป๋าหลังนะ ก็จะมีด้ายเย็บตรงนี้1เส้น ครับ กระดุมเม็ดบนจะเป็นออกสี น้ำตาลนะครับน้ำตาลทองแดงแบบนี้ ครับผม ด้านในก็จะเป็นซิปนะครับกางเกงตัวนี้เป็นซิปนะไม่ใช่ butterfly กระดุมเยอะๆนะ โอเคครับเป็นซิปที่ ต่อคำว่า โลโก้แบทวิงนะครับแล้วก็มีคำว่ารีวายอยู่ข้างใน แบบนี้ มีตัว R อยู่ในวงกลมข้างบนขวานะครับ ซิปนะครับสองด้านนะมีสองด้านเลย โอเคครับโดยกางเกงตัวนี้นะครับ อย่างที่เรา นี่ครับเป็นก้านดำนะครับก็ สันนิษฐานได้ว่ากางเกงตัวนี้น่าจะอยู่ในยุค ปลาย 80 ถึงต้น 90 นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปก็คือ จากที่เมื่อกี้เป็นก้านดำก็เลยนึกขึ้นว่าไอ้นะเห็นไหมครับมันจะเป็นป้ายเคลือบ อาจจะมองยากหน่อย มันจะเป็นป้ายเคลือบเงาเงา เห็นไหมครับจะเป็นสอง เห็นครับสองสีเห็นไหม เหนือคำว่าไซส์คำว่า WL ขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่เคลือบ นะครับจะเห็นเป็นเส้น ด้านบนจะเคลือบนะครับเป็นป้ายเคลือบเป็น พวกกางเกงก้านดำนะครับส่วนมากที่เจอก็คือจะเป็นพวกป้ายเคลือบแบบนี้นะครับ ที่เจอในพวก501 505ยุคนี้ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดู ข้างในนะครับจากที่เราบอกว่า ตรงนี้เป็นกระดุมก้านดำใช่ไหม อันนี้คือจานหลังกระดุม ก็ตรงตามตำราตรงตามที่เราเคยบอกเลยนะที่ว่า จานหลังกระดุมมันจะเป็นสันเหลี่ยมที่เห็นได้ชัดแบบนี้ นี่นะครับ แบบนี้เลยเป็นสันเหลี่ยม เห็นได้ชัดเจนนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้ก็ตอกเบอร์581นะครับ เดี๋ยวเราดูด้านในกัน ด้านในก็จะเป็นกางเกงนี่ขอบเอวเย็บลูกโซ่นะครับ ทั้งสองเส้นนะ ทั้งข้างบนข้างล่างแบบนี้ หมุดย้ำรีเวทหมุดย้ำรีเวทก็จะเป็นสีเงิน แล้วก็จะมีร่องกลม ตรงด้านนอกนะครับแบบนี้ แล้วก็คำว่า L จุด S จุด and C O จุดขีด นี่นะครับ S จุด F อันนี้ก็ Levi Strauss and Co San Francisco นะ เหมือนกับที่เราเคยรีวิวในกางเกง คลิปก่อนๆเลย โอเค เป็นตัวบุ๋มลงไปนะ โอเคครับ ซิปด้านใน เดี๋ยวเรามาดูซิปด้านใน น่าจะมีคำว่า USA ผมเดา ซิปด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ YKK USA 45 ครับ โอเคครับผม การเย็บด้านในนะครับก็เย็บด้วยด้ายลูกโซ่ สีขาว ขาวน้ำเงินกับขาวทองนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ นี่นะ ป้ายนี้มันติดมาจากเจ้าของเก่านะ ไม่ได้มีอะไรนะ เป็นป้ายบอก number น่าจะสำหรับ ในร้านเขาอะไรประมาณนั้นครับ นี่นะครับ bar tag หลัง tag ด้านในก็เป็นด้ายสีขาวๆแบบนี้ มุมกระเป๋า ด้านหลัง เย็บด้วยด้ายขาวทอง นี่นะครับ ป้ายเย็บด้วยด้ายสีขาวนะครับ แต่ป้ายแฟลชอันใหญ่จะเป็นแม็กนะ แม็กมานี้แม็กมาแบบนี้ ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ โอเค นี่กระเป๋าเย็บแบบนี้ครับ มาถึงจุดสำคัญนะครับ Care tag ครับผม ตัวนี้เป็น care tag แบบ Red Bat Wing นะครับ ป้าย Red Bat Wing 100% Cotton แต่ตัวนี้จะแตกต่างจากพวกที่เคยรีวิวมาแล้ว จะมีคำว่า Student มานะครับ บอกเอวบอกความยาวนะครับ Made in USA Care on Reverse การดูแลอยู่ด้านหลังนี่นะครับ Machine Wash Tumble Dry Wash and Dry with Light Color ก็ซักควรซักในสีเดียวกันนะครับ แล้วก็มีอาจจะมีสีตกได้นะครับผม โอเคครับ ด้านล่างนี้ก็บอก 581 นี่ก็คือเบอร์กระดุมนะ นี่นะ581โอเคครับ เดือนผลิต เดือน2ปี1988ครับ กางเกงตัวนี้ก็อยู่ในยุคของก้านดำนะก็จะเป็นตั้งแต่ มีมาตั้งแต่96 97 98 99ไม่ใช่ครับขอโทษ86 87 88 89 90 91ไปถึง92ในช่วงนี้นะครับผม ด้านล่างตรงนี้ผมไม่มีข้อมูลนะครับเลข5ตัวนี้ด้านล่างก็จะบอกชื่อรุ่นรหัสผ้านะอย่างที่เราได้บอกกันไว้ตั้งแต่ตอนต้นละ โอเคครับผม แล้วก็ว่ากางเกงตัวนี้ก็ยังอยู่ในยุค ก้านดำแปลว่าก้านดำนี่ก็มี ในยุคนั้นไม่ว่าจะ501 505 517แล้วก็มาถึง705 Student นี่ก็ใช้ก้านดำเหมือนกันนะโอเคครับผม โดยรวมกางเกงตัวนี้ก็ เป็นกางเกงขากระบอกตรงนะ เป็นกางเกงขากระบอกตรงอย่างที่เขาได้บอกไว้ก็คือ straight leg ก็จะเป็นขากระบอกตรงแต่ว่า ผมว่าตัวนี้ทรงสวยดีขาไม่ใหญ่ ขาไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะมาวัดขาให้ดูนะ วัดขาด้านในก่อนดีกว่า เขาบอกไว้ว่า36จะดูว่าปลายขาเดิมหรือเปล่า ปลายขาเดิมนะครับ36นะตัวนี้กางเกงเดิมๆยังไม่ผ่านการตัดเลย เรามาดู leg open นะครับ ว่าปลายขากว้างเท่าไหร่ ปลายขากว้าง7นิ้วผมว่ากางเกงตัวนี้สวยเลยขาไม่กว้างมากแล้วก็ไม่แคบจนเกินไป น่าสนใจผมว่าใส่สวยเนี่ยนะ แต่ทรงข้างบนน่าจะมันจะคล้ายๆทรง taper ก็คือว่าตัวมันจะมากว้างๆตรงช่วง ขาบนหน่อยนึง มีขากว้าง กล้องมันได้แค่นี้นะครับ <laughs> นี่ครับแต่ก็พอมองเห็นเนาะ เดี๋ยวให้ดูช่วงบนก่อน ช่วงบนก็จะเป็นแบบนี้ มา ถึงขา นี้นะครับโอ้ยาวใช้ได้เลย โอเคครับผมกางเกงตัวนี้ไม่มีเย็บย้ำเป้านะ เบี้ยวด้วย โอเคครับ ตัวนี้ก็ปลายขา7นิ้วเนาะกำลังสวยเลยสำหรับ ตะเข็บนะครับ นี่เราว่าตะเข็บขาด้านในก็จะเป็นด้าย2เส้นเย็บด้วยด้าย2เส้นนะครับแบบนี้ double seam สีน้ำเงินเข้ม1เส้นสี ส้มทอง1เส้นนะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นลูกโซ่2เส้นนะ กางเกงตัวนี้เป็นตะเข็บเดี่ยวนะครับไม่ใช่ตะเข็บแบะนะ เป็นตะเข็บเดี่ยวแบบนี้ โอ้ถ้าเป็นตะเข็บแบะนี่น่าจะ สวยเลยอะตัวเนี้ย แต่ตัวนี้ก็แต่เท่านี้ก็สวยแล้วล่ะ โอเคครับนี่นะครับ ขาด้านนอกเย็บด้วยด้ายเส้นเดียวแบบนี้นะครับ เป็นตะเข็บเดี่ยวนะ ด้านนี้เป็นด้าย ซิงเกิลสีดำน้ำเงินเข้ม น้ำเงินเข้มหรือดำประมาณนั้นแหละมองไม่ออก อีกด้านหนึ่งจะเป็นลูกโซ่นะครับ ไม่ใช่ตะเข็บแบะนะเป็นตะเข็บเดียวแบบนี้นะ ยาวทั้งตัวไป นะครับปลายขาเย็บด้วยด้ายเส้นเดียวแบบนี้นะครับที่เคยหาข้อมูลมาเนี่ยกางเกงหลังจากปี87ประมาณเนี้ย จะไม่ใช่ขาลูกโซ่แล้วจะเป็นขาที่เป็นด้ายเส้นเดียวแบบนี้นะครับ โอเค ขาก็โอเคนะไม่กว้างมากสวยเลยแหละ ทีนี้เราจะมาดูผ้านะครับ ผ้าลินส์เดนิมผ้าที่ผ่านการล้าง การแช่มา1ครั้งนะครับ สีก็ เท่าที่ผมดูมันก็เหมือนกับ กางเกงผ้าดิบ เลยอะครับ แต่มันก็ถูกการซักล้างมาแต่คือก็คงแค่ครั้งเดียวแล้วก็คงไม่ได้ซักหรือแช่นานนะครับ นี่นะครับผ้าแต่อาจจะไม่ค่อยมีขนเหมือน พวกผ้าดิบผ้าชิงทูฟิตนะครับ ครับ หลังหูกางเกง โอเคครับผม ดูผ้าใกล้ๆกันอีกนะ ด้านใน ครับผ้า โอเคครับผมก็ คงจะ จบเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวกางเกง Levi's นะครับ 705 0319 นะครับ Levi's Student White Tab ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบใจถูกใจแล้วก็ได้ความรู้กันบ้างนะครับผม ก็ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดไปยังไงก็ ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าก็ไม่ค่อยมีข้อมูลจริงๆต้องบอกเลยว่าผมไม่ค่อยมีข้อมูลของกางเกงรุ่นนี้เลยนะครับ โอเคแต่เห็นว่ามันสวยสภาพมันเดิมเดิมจัดอ่ะ อาจจะไม่ได้วินเทจนะแต่ก็ถือว่า สภาพเอาสภาพเข้าว่านะ สภาพดี โอเคครับผม ก็ ขอจบเท่านี้นะครับ คลิปหน้าไหนๆแล้วก็ Student แล้ว ผมก็ ยังมี Student อีกตัวหนึ่งนะครับ คลิปนี้คลิปหน้าเราจะมารีวิว Levi's Student เหมือนกัน แต่คนละรุ่นกับไอตัว 705 ละ ต่อเป็นตัวนี้ครับ Student 701 ครับผม แล้วติดตามชมนะครับ โอเคครับ ยังไงสุดท้ายนี้ก็ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมยินดีครับมาแชร์ความรู้กันครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย